คุณผู้ชมทุกท่านครับผมยังพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ที่ชั้นสามของอุโบสถวัดสุทธิวรารามนะครับมาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังอันสวยสดงดงามตระการตาเลิศศิวิไลกันเลยทีเดียวนะครับและการประดับประดาโคมไฟที่มีเสน่ห์เหลือเกินคุณผู้ชมนะครับแต่ละมุมของพระอุโบสถนะครับด้วยภาพวาดที่สวยสดงดงามและการประดับโคมไฟที่เป็นโคมไฟห้อยระย้าแบบนี้นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดโคมไฟห้อยระย้ายังสวยสดงดงามตระการตาขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดเปิดโคมไฟห้อยระย้าขึ้นมาคุณผู้ชมหลับตานึกภาพนะครับว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับแต่วันนี้นะครับลมโชยเย็นๆแล้วครับและแสงสว่างก็พอดีแล้วครับไม่ต้องเปิดแล้วครับเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าดูเป็นธรรมชาติและก็ดูคลาสสิกมากๆคุณผู้ชมดูชุดโต๊ะหมู่บูชาที่ตั้งองค์พระพุทธรูปทั้งหมดนี้คุณผู้ชมนะครับว่าเลอค่าขนาดไหนนะครับเป็นชุดโต๊ะหมู่บูชาโบราณที่ฝังมุกคุณผู้ชมนะครับสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับและเมื่อเป็นสีน้ำตาลเงาแบบนี้นะครับตัดกับองค์ของพระพุทธรูปด้านหลังคุณผู้ชมนะครับสีน้ำตาลเข้มของชุดโต๊ะหมู่บูชาที่ดูด้านหน้านะครับทำให้ไปขับด้านหลังนะครับซึ่งเป็นองค์พระพุทธรูปสีทองนะครับให้ดูแบบสดใสสวยงามและเด่นสง่าเหมือนกับอยู่บนสวงสวรรค์กันเลยทีเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปดูในชั้นสองของพระอุโบสถครับ